บ่วงรักซ่อนกล ศตายุนึกถึงเรื่องที่เขาต้องพาโยธกาออกไปข้างนอกบ่อยๆ ตอนแรกเขาก็พาแพรวคณิตไปด้วย แต่เพราะหลังๆมาพ่อมีท่าทีแปลกๆ เขากลัวว่าจะทำให้เธอเดือดร้อนจึงไม่ได้พาไปด้วย แต่ยิ่งห่วงก็ยิ่งทำให้เธอเข้าใจผิด คิดว่าเขากับโยธกาเป็นอะไรกัน เหมือนที่ใครๆในบริษัทพูด วันนี้จึงต้องให้ความสำคัญกับเลขาของตัวเองบ้าง เขาเองก็ไม่รู้ว่าเริ่มแคร์เธอตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้แต่ว่าเขาอยู่กับแพรวคณิตแล้วสบายใจ อยากอยู่ใกล้ อยากพูดคุยกับเธอ มีความสุขที่ได้ยั่วโมโหทำให้เธอโกรธแล้วต่อปากต่อคำด้วยกัน พอเห็นเธอทำปั้นปึ่งไม่ยอมพูดคุยด้วย เขาก็อึดอัดจนนอนไม่หลับ วันนี้จึงปฏิเสธไม่ออกไปกินมื้อกลางวันกับโยธกา เขามาคิดคิดดูแล้ว แทนที่จะหลบๆซ่อนๆ พบปะพูดคุยกับแพรวคณิต เพราะกลัวว่าหญิงสาวจะเดือดร้อน ช่วยพ่อรับรู้ว่าเขารู้สึกดีกับแพรวคณิตน่าจะดีกว่า ที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำตัวไม่ดีทำให้พ่อภูมิใจมาโดยตลอด ท่านอยากให้เขาทำอะไรเรียนอะไรเขาก็ตามใจทั้งนั้น แต่ขอเรื่องนี้เอาไว้สักเรื่องเถอะ ชายหนุ่มถอนหายใจเมื่อนึกถึงแรงกดดันมากมายที่เขาแบกเอาไว้ แต่เขารีบปัดมันออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อนเดินตามแพรวคณิตไปถึงแคนทีน ตอนนั้นหญิงสาวสั่งอาหารมาและกำลังนั่งกินอยู่ ศตายุกลายเป็นเป้าสายตาของใครต่อใครเมื่อเดินเข้ามาในนั้น เพราะมันไม่ใช่ที่ที่ผู้บริหารจะมากันบ่อยนัก แต่ชายหนุ่มกลับเดินเข้ามาด้วยท่าทีปกติ แพรวคณิตภาวนาในใจไม่ให้ศตายุเดินมานั่งร่วมโต๊ะกับเธอ เพราะไม่อยากถูกใครนินทามากไปกว่านี้ เมื่อก่อนเธอโดนนินทาว่าเป็นเด็กของเขา แต่ตอนนี้โดนนินทาว่าเป็นหมาหัวเน่า เพราะศตายุเจอคนที่ดีและเหมาะสมกว่า เพราะคืนเขาเดินตรงมาทางนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าคำนินทาจะพุ่งไปทางไหน ชายหนุ่มเดินไปที่ร้านข้าวแกง สั่งไข่พะโล้กับแกงเผ็ดหนึ่งถ้วย แล้วเดินมาทางที่แพรวคณิตนั่งอยู่ ทุกสายตามองจับมาที่เธอ หญิงสาวกลืนน้ำลาย ผุดลุกขึ้นหันหลังให้ แต่เสียงเข้มๆดังมา ถ้าไปผมไล่ออก ขาเธอข้างหนึ่งชะงัก ไม่กล้าก้าวต่อ จำใจต้องหันกลับมาแล้วนั่งลง แต่ก็อดบ่นไม่ได้ ที่นั่งมีตั้งเยอะแยะ ผมไม่สนิทกับใครนอกจากคุณนี่ ฉันสนิทกับคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็สนิทมากพอจะกินน้ำแก้วเดียวกันได้ แถมยังเคยจูบ แพรวคณิตตกใจ ผุดลุกขึ้นแล้วเอามือมาปิดปากเขาไว้ อย่าพูดนะ เอาละเอาละไม่พูดก็ไม่พูด กินสิ จะได้รีบกลับไปทำงาน อีกตั้งครึ่งชั่วโมง หญิงสาวย่นจมูกแล้วตักข้าวเข้าปาก แต่ฝืดคอเต็มทีกับสายตาของใครต่อใคร ที่มองมาอย่างสนใจใคร่รู้ นีลเนตที่เดินกระฟัดกระเฟียดเข้ามา เห็นภาพบาดตานั้นก็เจ็บใจ เมื่อทำลายแพรวคณิตด้วยวิธีไหนไม่ได้ จึงหันไปเรียกพนักงานช่างเมาส์คนหนึ่งมาแล้วชวนคุย รี่ เห็นพี่แพรวกับคุณศตายุไหม เห็นสิตำตาเลย เน่น่ะได้ข่าวไม่ดีมานะ ว่าเขาน่ะแย่งคุณศตายุมาจากแฟน ก็คนที่เราเห็นเดินเข้าเดินออกบริษัทอยู่ตลอดช่วงหนึ่งไง น่าสงสารมาแพ้พนักงานธรรมดาอย่างพี่แพรว นั่นสิ หน้าหมั่นไส้มากเลย เมื่อก่อนนี้ยิ้มเก่งนะ ไม่พูดไม่คุยกันก็ยิ้มให้ แต่เดี๋ยวนี้พอเจ้านายสนใจขึ้นมาก็หยิ่งเชียว เนตรเห็นด้วย เมื่อเช้านี้เนตรขึ้นไปติดต่องานแทนพี่พา เขาน่ะถามเนตรแบบไม่มีมารยาทมากเลยนะ ว่าไม่มีงานมีการทำเหรอ ถึงได้มายืนอ่อยคุณศตายุ รี่ดูสิ หึงคุณศตายุจนหาเรื่องผู้หญิงทุกคนไปหมด เป็นแค่กิ๊กทำเหมือนเป็นเมีย รีน่ะสวยน่ารัก แล้วก็ต้องขึ้นไปติดต่องานข้างบนบ่อยๆ ระวังนะจะโดนตบเอาง่ายๆ ลองมาตบรี่สิ เจอดีแน่ แต่เขามีแบล็คดีนะ ไม่สนล่ะ แต่ขอบใจมากนะเนตรที่เตือน รี่จะได้ไปเตือนเพื่อนคนอื่นๆ เชอรี่เดินออกไป นิลเนตรหัวเราะสะใจ สาวิกาพนักงานที่ศตายุเคยให้ไปอยู่เป็นเพื่อนแพรวคณิตมาครั้งหนึ่งได้ยินเข้าก็ขมวดคิ้ว พวกนี้นินทาอะไรน้องแพรว แบบนี้ต้องไปฟ้องคุณศตายุ หลังเลิกงานแพรวคณิต เก็บของเตรียมจะกลับบ้าน แต่ศตายุกดอินเตอร์คอมส่งเสียงมาบอกให้เธอรอก่อน แต่แพรวคณิตไม่ยอมรอ เพราะก่อนหน้าที่จะกลับเข้ามาทำงานสาวิกาบอกกับเธอว่า ตอนนี้กระแสนินทาเธอมันทำให้ชื่อเสียงเธอป่นปี้ไปขนาดไหนแล้ว หญิงสาวทิ้งโน้ตเอาไว้หน้าโต๊ะ เป็นกระดาษแผ่นเล็กเขียนข้อความสั้นๆว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องงานฉันขอไม่รอนะคะ ฉันไม่ได้งอนอย่างที่คุณว่าแต่ไม่อยากให้ใครเข้าใจผิด ศตายุออกมาจากห้องหลังวางสายจากโยธกา เขากวาดสายตามองหาเมื่อไม่เห็นเธอจึงเดินมาที่โต๊ะ เห็นกระดาษแปะเอาไว้บนโต๊ะจึงหยิบมาแล้วขยำลงในถังขยะ ก่อนพลุนพลันออกไปจากตรงนั้นมาทันตอนที่แพรวคณิตกำลังจะโบกมือเรียกวินมอเตอร์ไซค์พอดี แพรวคณิต หญิงสาวตกใจ สะดุ้งไม่ทันคิดอะไรด้วยความตกใจเสียงเขาจึงวิ่งหนี ศตายุวิ่งไล่ นั่นยิ่งทำให้มีเสียงซุบซิบนินทาจากพนักงานคนอื่นๆเพิ่มไปอีก หยุดเดี๋ยวนี้นะแพรวคณิต ไม่หยุดค่ะ นี่ถ้าจับได้แล้วก็น่าดู เขาเสียงเข้มแต่หญิงสาวไม่ยอมหยุด และเพราะมัวแต่หันรีหันขวางและวิ่งทั้งรองเท้าส้นสูง จึงสะดุดขาตัวเองจะล้ม แต่ศตายุที่วิ่งมาทันคว้าแขนเธอไว้แล้วดึงมาหาตัว หญิงสาวจึงเซไปซบกับอกเขาแล้วมีมือดีถ่ายรูปเอาไว้ได้ ปล่อยนะคะ หญิงสาวหน้ายุ่งเมื่อศตายุจงใจกอดแน่นขึ้น คุณวิ่งหนีผมทำไม ก็คุณวิ่งไล่ฉันทำไมอ่ะ ก็ผมสั่งให้คุณรอ ทำไมถึงไม่รอ ก็มันไม่เกี่ยวกับเรื่องงานนี่คะ รู้ได้ยังไงว่าไม่เกี่ยว ผมจะคุยเรื่องเป็นงานเลี้ยงคืนนี้ ผมจะให้คุณไปด้วย คะ ในฐานะเลขาที่ติดตามผมไปคุยกับลูกค้าตั้งหลายงาน คุณรู้เรื่องงานพอๆกับผม คืนนี้ไปด้วยกัน คุณอาจจะขายโครงการได้สักหลังสองหลังก็ได้ ฉันไม่ได้อยู่ฝ่ายขายสักหน่อย 5% ของราคาขาย ผมให้คุณเป็นพิเศษ มากพอที่คุณจะไปกับผมไหม ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่เงิน หญิงสาวเชิดหน้าขึ้น ชายหนุ่มจึงหรี่ตามองเธอ บ้านหลังหนึ่งราคาตั้ง5 ล้าน ค่าคอมเท่าไหร่ ไม่น้อยหรอกนะ หญิงสาวกลืนน้ำลายลงคอ เพราะค่าคอมมิชชั่นที่เขาบอกมา มันมากพอที่จะทำให้เธอบินไปเยี่ยมหลานที่อเมริกาได้สบายเลย เธอคิดถึงพี่ชายจะแย่ แต่เขาก็มัวยุ่งกับร้านอาหาร ปีนี้ทั้งปี เธอกับพระพรายยังไม่ได้เจอกันเลย ป่านนี้หลานๆคงโตกันแล้ว เห็นรูปใน Facebook ในไลน์แต่มันก็ไม่เหมือนกับเจอหน้ากันจริงๆ ว่าไง ถ้าไม่ตกลงผมจะได้คนอื่นทำ ทำค่ะ ก็แค่นี้ ไปขึ้นรถกับผมจะพาออกไปซื้อเสื้อผ้า คุณจะหักค่าคอมฉันไปจ่ายค่าชุดไหมคะ หญิงสาวกระตุกมือเขาไว้แล้วถามขึ้น ทำให้ชายหนุ่มอดหัวเราะออกมาไม่ได้ จึงวางมือมาบนศีรษะเธอแล้วโยกไปมา แพรวคณิตจึงยิ้มกว้าง ทำแบบนี้แสดงว่าไม่คิด คุณซื้อให้ฟรีๆใช่ไหมคะ คิด อะไรเนี่ย งกจัง คุณต่างหากที่งก ค่าคอมมิชชั่น 5% มัน 250,000 นะคุณ เสื้อผ้ารองเท้าค่าแต่งหน้าทำผมมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ก็ถ้าเกิดฉันขายไม่ได้ล่ะ ก็เป็นหนี้ค่าชุดผมไง ศตายุหัวเราะ หญิงสาวจึงย่นจมูกแล้วบ่นอุบ รวยแล้วยังงก ไม่งกแล้วจะรวยเหรอ สองหนุ่มสาวเดินกลับเข้ามาในบริษัท ยังทะเลาะกันไปตลอดทาง สำหรับแพรวคณิตแล้ว เธอไม่คิดเลยว่าศตายุจะเป็นผู้ชายปากจัด เถียงเก่งเป็นที่หนึ่งจนเธอเถียงไม่เคยชนะ
พฤกษ์ที่มองลงมาเห็นจากทางหน้าต่าง สีหน้าของเขาครุ่นคิด เขาเคาะปลายนิ้วกับขอบหน้าต่าง ไม่อยากบังคับศตายุเรื่องความรัก เพราะเขาเองก็เคยโดนมาแล้ว รู้ดีว่ามันทรมานแค่ไหน เขาต้องแต่งงานกับกมลทิพย์เพราะแม่บังคับ ชีวิตคู่ของเขาต้องพังลง ไม่หย่าก็เหมือนหย่า ส่วนศรีวันเขาเคยรักเธอมาก เธอเองก็รักเขา แต่ตอนนี้ความรักมันกลับกลายเป็นความเกลียดขี้หน้ากันไปแล้ว แต่จะให้ทำอย่างไร แม่เขาไม่มีทางยอมรับผู้หญิงธรรมดาอย่างแพรวคณิตเป็นหลานสะใภ้แน่
งานเลี้ยงเปิดโครงการบ้านจัดสรรโครงการใหม่ของบริษัท PD Group จัดขึ้นในห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมในเครือ PD Group เอง มีคนมาร่วมงานมากมาย งานนี้เป็นงานที่คุณหญิงศกุนตรามาร่วมงานด้วย พฤกษ์ควงคู่มากับกมลทิพย์ สิตางมากับณัฐกร คนรักที่เพิ่งคบหากันไม่นาน ณัฐกรเป็นพนักงานในบริษัท PD Group ตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายบุคคลที่เคยช่วยชีวิตสิตางเอาไว้จากการถูกดักชิงทรัพย์ นับแต่นั้นมาเธอกับเขาก็สนิทกันมาเรื่อยๆ จนเธอตกลงปรงใจคบหาเป็นแฟนกับเขามาไม่กี่เดือน แต่สิตางไว้ใจเขามาก ยอมเปิดตัวว่าเขาเป็นคนรัก ทั้งที่ตัวเองเป็นถึงลูกสาวเจ้าของบริษัท หญิงสาวเองเพิ่งเรียนจบมาได้ไม่ถึงเดือน ก็มีตำแหน่งใหญ่อ้าแขนไว้รอท่าณัฐกรยืดอกเมื่อมีแสงแฟลชจากนักข่าวสาดเข้ามา พนักงานระดับล่างอย่างเขาไม่เคยนึกฝันว่าตัวเองจะได้มางานที่เต็มไปด้วยคนมีเงินเซเลบไฮโซแบบนี้แต่กลับหันมาหาคนรักทำสีหน้าสุดเศร้า
ผมรู้สึกต่ำต้อยยังไงก็ไม่รู้เวลาเดินมากับคุณ ณัฐกรถอนหายใจยาว สิตางจึงหยุดเดินแล้วดึงมือเขามากุมพร้อมกับส่งยิ้มอ่อนหวานให้ อย่าคิดแบบนี้สิคะกรตาไม่เคยคิดแบบนั้นกับคุณเลยนะคะ คุณเป็นแฟนตา ถ้าคิดแบบนี้ตาโกรธจริงๆด้วยนะคะ ก็ผมเป็นแค่พนักงานกระจอกนี่ครับ ก็บอกแล้วไงว่าตาได้รับตำแหน่งเป็นผู้บริหารเหมือนพี่ต้นเมื่อไหร่ ตาจะให้คุณเป็นเลขาของตา หญิงสาวบอกแต่ณัฐกรน่าเครียด แล้วถ้าคุณไม่ได้เป็น แต่ตาก็เป็นลูกคุณพ่อเหมือนกันนะคะ อีกอย่างตอนนี้ตาก็ได้ย้ายไปทำงานแผนกเดียวกับพี่ต้นแล้ว ห้องทำงานก็มีเป็นของตัวเอง อยู่ตรงข้ามห้องพี่ต้นเลยด้วย มันก็จริง แต่อย่าลืมสิครับว่าคุณตาเป็นลูกสาว แถมยังเป็นลูกเมียคนที่สาม ไหนเลยจะสู้คุณกวีกับคุณศตายุได้ อีกอย่างคุณพฤกษ์ก็บอกเองว่าถ้าโครงการหน้า คุณศตายุนำเสนองานให้ผู้ร่วมลงทุนจากญี่ปุ่นผ่านได้ เขาก็จะได้รับงานชิ้นนั้นไป งานใหญ่ระดับประเทศก็เท่ากับว่าคุณพฤกษ์วางทุกอย่างไว้ในมือคุณศตายุนะครับ คุณตาจะมัวชะล่าใจแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ ทำไงได้ล่ะคะ เขาเป็นลูกชายคนโตแล้วก็เป็นลูกชายด้วย ตาเองก็พยายามทำทุกอย่างเท่าที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างตาจะทำได้ สักวันคุณพ่อก็คงไว้ใจตา
แต่ความไว้วางใจจะเทมาหาคุณเร็วขึ้นถ้าคุณนำเสนองานนั้นแทนเขาได้ ใครเขาจะให้เด็กจบใหม่ไร้ประสบการณ์อย่างตาเข้าไปเสนองานสำคัญแบบนั้นกับผู้ร่วมลงทุนรายใหญ่ล่ะคะ ได้สิครับ ถ้าคุณศตายุทำเอกสารนั่นหายไปหมด แต่คุณตามี คะ สิตางเลิกคิ้ว มองหน้ามองหลังแล้วดึงตัวคนรักออกมาอีกด้าน ก่อนหมายความว่ายังไงจะทำอะไรพี่ต้น ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมไม่ใช่คนใจร้ายแบบนั้นซะหน่อย ผมแค่จะไปเอาแฟ้มงานของคุณศตายุมาให้คุณเท่านั้นเอง จะเอามาได้ยังไงล่ะคะ เอกสารสำคัญแบบนั้นก็ต้องอยู่ในห้องอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงผมจัดการได้ แต่ว่าอย่าลืมสิครับคุณตาว่าคุณศตายุทำอะไรกับคุณไว้บ้าง เขาเคยใช้วิธีสกปรกให้คนมากระชากกระเป๋าคุณ ให้คนขับรถชนท้ายเพื่อให้คุณไปพบคุณเหงียนไม่ทัน คุณต้องโดนดุ โดนย้ายแผนกเพราะใคร ณัฐกรโน้มน้าว สิตางคิดตาม ตาวาวโรดขึ้นมาทันที ค่ะ ตาเชื่อคุณ ณัฐกรยิ้มร้ายดึงมือเธอมาบีบ ผมรักคุณนะ เชื่อเถอะว่าผมทำทุกอย่างลงไปก็เพราะคุณ หญิงสาวยิ้มรับ มองเขาตาหวานเชื่อม แล้วชะงักไปเมื่อทุกสายตาหันไปมองบุคคลที่มาใหม่ พี่ชายคนโตของเธอกับเลขาหน้าห้องควงคู่กันมาราวกับเป็นคนรักกัน นั่นเลขาพี่ต้นนี่ ตอนนี้ใครๆก็ลือว่าพวกเขาคบกัน อย่างกับพี่โยจะยอม พี่โยธการ้ายจะตาย ตาเห็นไม่กี่ทีก็ดูออก แถมคุณพ่อยังไฟเขียวเต็มที่ ชวนมากินข้าวที่บ้านตั้งหลายหน ดี คราวนี้คงสนุกกัน ถ้ามีเรื่องตบตีกันในงานต่อหน้าแขกมากมายแล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องขโมยงานพี่ต้นมาหรอก ไม่มีทางที่ผู้หญิงอย่างคุณโยธกาจะมาตบกับเลขาคุณศตายุที่นี่หรอก เขาไม่โง่ขนาดนั้น ณัฐกรบอก มองออกว่าโยธกาเป็นคนแบบไหน
มันก็ไม่แน่หรอกค่ะ ความหึงหวง มันเข้าใครออกใครซะที่ไหน พฤกษ์สีหน้าเคร่งขรึมเมื่อเห็นลูกชายมากับแพรวคณิต ในขณะที่กมลทิพย์ยิ้มหยันสาแก่ใจ ลูกชายที่พฤกษ์ชมนักชมหนามันก็ใฝ่ต่ำไม่แพ้พ่อมันหรอก ใครน่ะพฤกษ์ตาต้นมากับใคร คุณหญิงสกุลตลาเลิกคิ้ว เลขาครับ จำเป็นต้องพามาด้วยเหรอ ไม่จำเป็นต้องพามาหรอกค่ะคุณแม่ ถ้าหลานชายคุณแม่จะไม่คว้าเอาเลขามาทำเมียเหมือนพ่อมัน กมลทิพย์ยิ้มหยัน คุณหญิงจึงหันความมามองลูกชาย จริงเหรอพฤกษ์ ผมไม่แน่ใจครับ พฤกษ์แบ่งรับแบ่งสู้ แต่คุณหญิงนิ่วหน้า แล้วหนูโยล่ะ ไม่ทันขาดคำโยธกาก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยความเฉิดฉาย กล้องหลายตัวสาดแสงมาที่เธอ เพราะหญิงสาวเป็นเซเลบชื่อดังที่ทำธุรกิจยาลดความอ้วนมาก่อน และเพิ่งผันตัวเองมาทำธุรกิจโรงแรมร่วมกับพีดีกรุ๊ป เพราะยาลดความอ้วนของเธอโดนฟ้องไปหลายคดี หญิงสาวส่งยิ้มหวานหยดให้กับทุกคน แล้วหยุดยังใบหน้าของศตายุ แต่รอยยิ้มค่อยๆเลือนหายเมื่อเห็นแพรวคณิต หน้าเธอเปลี่ยนสีแต่ยังยิ้มแย้ม และตรงมาทักทายศตายุที่กำลังจะเดินไปหาพ่อกับย่า ไม่คิดว่าจะพกเลขามาด้วยนะคะคุณศตายุ แพรวคณิตยกมือไหว้โยธกา อีกฝ่ายยกมือรับไหว้ด้วยดี แล้วเดินควงแขนศตายุไปหาคุณหญิงสกุลตลา ศตายุพยายามจะปลดมือเธอออก แต่โยธกาดึงดันพาเขาไปจนได้ มาทางนี้ก่อนนะคะ โยมีเรื่องจะคุยกับคุณหญิง แพรวคณิตยืนเคว้ง กมลทิพย์ตรงเข้ามาหา แพรวคณิตเคยเห็นกมลทิพย์ที่บริษัทหลายครั้ง และรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นภรรยาของพฤกษ์จึงยกมือไหว้ เธอชื่ออะไรนะ แพรวคณิตค่ะ เป็นอะไรกับไอ้ กับในต้น เลขาค่ะ แน่ใจเหรอ งานนี้นอกจากฝ่ายขาย มีพนักงานที่ไหนมาบ้าง บอกฉันมาตามตรง ไม่นะคะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับลูกชายของคุณ นอกจากเป็นเลขากรุณาอย่าเข้าใจผิด แพรวคณิตละล่ำละลักบอก ทำให้กมลทิพย์ตาวาววับบิดปากขึ้น ฉันมีลูกชายคนเดียวชื่อกวี ลูกขี้ข้าอย่างไอ้ต้นไม่ใช่ลูกฉัน แต่ยังไงมันก็เป็นลูกของสามีฉันคนหนึ่ง ถ้าเธอรักมันแล้วก็ ฉันจะช่วย แพรวคณิตแค่ยิ้มบางๆมาให้ ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้น เธอยังตกใจที่ได้รู้ว่าศตายุเป็นลูกคนรับใช้ที่บ้านของพฤกษ์พีระดล แต่แหม ลูกชายคุณกมลทิพย์ชื่อเหมือนกวีพนักงานใหม่ที่บริษัทเลย เธอไม่ต้องห่วง ถึงพ่อกับย่าของศตายุจะขัดขวาง แต่ฉันจะสนับสนุนเต็มที่ แต่ฉันไม่ได้ ฉันดูออกว่าในต้นมันชอบเธอ กมลทิพย์ปลายตาไปยังศตายุที่สลัดโยธกาหลุดมาได้ก็ตรงมาหาเธอ เห็นไหมมันโน่นละ กมลทิพย์มองเยาะแล้วเดินไปหากลุ่มคุณหญิงคุณนายเพื่อนร่วมรุ่นอีกทาง คุณคุยอะไรกับแม่ใหญ่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันว่าฉันอยากจะขอตัวกลับ หญิงสาวเกิดอาการอึดอัด รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นกาที่มาอยู่รวมกับฝูงหงส์อย่างไรอย่างนั้น คุณวิเชียรสนใจแบบบ้าน คุณช่วยไปคุยหน่อยละกัน ค่ะ หญิงสาวกระตือรือร้นขึ้นมาทันที เมื่อชายหนุ่มพูดเรื่องงาน อย่างน้อยก็ดีกว่าอึดอัด กับสายตาเหล่าคุณหญิงคุณนายพวกนี้ ศตายุเดินนำเธอไปพบปะทักทายคนนั้นคนนี้ทำให้โยธกาหงุดหงิด ที่ไม่ว่าจะยั่วยวนอย่างไรเขาก็ไม่ชายตาแล ทำอย่างไรเขาก็ไม่สน เธอมอมเหล้าเขา ตัวเองก็เป็นคนเมาซะเอง เอายาปลุกเซ็กให้กิน คนที่กินก็เป็นตัวเองอีก จนต้องเรียกทชามาดับอารมณ์ ศตายุฉลาดทันคนและไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่แอบสลับแก้วเครื่องดื่ม เธอมองตาเขาก็รู้ว่ารักแม่เลขาหน้าจืดนั่น แล้วเขาจะต้องเสียใจที่กล้าทำแบบนี้กับเธอ หลังปิดการขายบ้านจัดสรรได้หนึ่งหลัง แพรวกนิษฐ์ก็มาทำบุญวัดที่วัดหนึ่ง พร้อมกับเตรียมลาพักร้อนไปเยี่ยมพี่ชาย วัดนี้ไกลจากบ้านค่อนข้างมาก แต่เธอไม่ชอบวัดที่อยู่ใกล้เมือง เพราะคิดไปเองว่าวัดเหล่านั้นมีคนไปทำบุญเยอะแล้ว ผิดกับวัดห่างไกล หลังปล่อยนกปล่อยปลาเสร็จ เธอก็เดินอ้อมมาจากหลังวัดมาเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งคุยกับหลวงพ่อ ตรงหน้าเขามีตะกร้าอาหารหลายอย่าง ดูด้านข้างคุ้นตาเธอมาก แต่ก็คิดว่าคงไม่ใช่ ผู้ชายเย็นชาอย่างศตายุนั่นน่ะเหรอ จะเข้าวัดฟังธรรมกับเขาเป็นด้วย หญิงสาวเดินเข้าไปด้านใน กลับออกมาก็สะดุดตาเข้ากับรถที่จอดอยู่ใต้ต้นมะขาม เธอเลิกคิ้ว เพราะนั่นเป็นรถของศตายุจริงๆ ผู้ชายอย่างเขาทำบุญกับใครเขาเป็นด้วยเหรอ หญิงสาวทำเสียงในลำคอก็พอดีกับที่เขาเสร็จธุระและกำลังออกมา ดูเหมือนเขาเองก็แปลกใจที่ได้เห็นเธอที่นี่เช่นกัน หญิงสาวยกมือไหว้ชายหนุ่มพยักหน้ารับ ไม่คิดเช่นกันว่าจะเจอที่นี่ ไม่คิดว่าจะใจตรงกัน ฉันมาทำบุญวันเกิดนะคะ วันเกิด น่าจะบอกผมจะได้มาด้วยกัน ไม่กวนหรอกค่ะ แพรวคณิตดูอึกอัก เมื่อวันที่เขาพาเธอออกงานด้วย มีรูปลงหนังสือพิมพ์ เขาไม่รู้หรอกว่าเธอวางตัวไม่ถูกแค่ไหนกับสายตาของใครต่อใคร ที่สงสัยในความสัมพันธ์ของเธอกับเขา มารถอะไร แท็กซี่ค่ะ งั้นก็ขึ้นมาจะไปส่ง ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไปเองได้ เธอตอบในแววตาของแพรวคณิตไม่มีอาการนอบน้อมแต่ก็ไม่แข็งกร้าว ซึ่งเป็นแววตาที่ทำให้เขารู้สึกไม่ชอบใจ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าสายตาของสาวๆที่จ้องจะจับเขาอยู่ตลอดเวลา อย่าเรื่องมาก เขามองดุ เมื่อไหร่เธอจะเข้าใจสักทีว่าที่เขาตามตอแยเธออยู่ เพราะอะไร ดูเหมือนเขายิ่งตามเธอก็ยิ่งห่าง ผมไม่ชอบคุณก็น่าจะรู้ ค่ะ หญิงสาวถอนหายใจ นางงอแล้วจำใจขึ้นรถ กินอะไรมาหรือยัง ยังค่ะ ฉันตั้งใจว่าจะแวะซื้อกับข้าวหน้าปากซอยไปกินที่บ้าน หญิงสาวตอบขึ้น สายตาทอดมองไปยังท้องถนนเบื้องหน้า ที่มีรถราบางตา เกิดความอึดอัดในใจกับการไม่แน่ใจในสถานะของตัวเอง เขาทำเหมือนสนใจเธอ แต่ก็ไม่เคยพูดอะไรให้รู้สึกมากไปกว่านั้น ถ้าเขาบอกรักเธอ ขอคบเธอเป็นแฟน เธอยังไม่รู้สึกอึดอัด เท่ากับการที่เขาทำแบบนี้เลย งั้นกินด้วยกันนะ ผมจะแวะซื้อเข้าไปด้วย คุณอยากกินอะไร อะไรก็ได้ค่ะ ผู้หญิงตอบแบบนี้ทุกที และพออาหารไม่ถูกปากก็ไม่ยอมกิน ศตายุหัวเราะเบาๆ ถ้าคุณไม่บอกผม ผมก็จะสั่งแต่ของที่ผมชอบนะ ตามใจคุณสิคะ เดี๋ยวนี้คุณพูดน้อยไปนะ ผมรู้สึกสบายหูแปลกๆ ชายหนุ่มแย่หวังให้แม่เลขาของเขาตะบะแตกแล้วเถียงเขาฉอดๆอย่างเคย แต่หญิงสาวยังคงพูดน้อยเหมือนกลัวดอกพิกุลจะร่วง ไม่ดีหรอคะ ศตายุถอนหายใจ ลงจากรถไปสั่งอาหารเข้าไปกินด้วยกัน แต่ก็นั่นแหละ เธอรอแล้วรอเล่าให้เขาพูดอะไร แต่เขาก็ชวนเธอคุยเรื่องงานบ้าง เรื่องครอบครัวบ้าง แต่ก็ไม่เคยวกกลับมาเรื่องความรู้สึกเลย บางทีเธอก็อดน้อยใจไม่ได้ ที่เห็นเขาไปไหนมาไหนกับโยธกาบ่อยๆ แต่ก็ยังมาทำแบบนี้กับเธอ คอยดูเถอะ ถ้ามีผู้ชายสักคนมาจีบเธอตอนนี้ เธอจะรับรักทันทีเลย คุณทำหน้าบึ้งใส่ผมตลอดเวลา ถามจริงๆเถอะ โกรธผมเรื่องอะไร หรือโกรธเรื่องที่มีคนซุบซิบนินทาคุณ เขาถาม หญิงสาวจึงย้อนขึ้น คิดว่าใช่ไหมล่ะคะ อย่าไปสนใจเลย พวกนั้นไม่มีผลอะไรกับเราหรอก เป็นผู้ชายก็พูดได้สิ ลองมาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวกับเธอไหมล่ะ แพรวคณิตค่อนขอดในใจ ไม่กล้าพูดออกมา แพรว เป็นครั้งแรกที่ศตายุเรียกเธอด้วยชื่อเล่น แถมยังทำซุ้มเสียงอ่อนหวาน เขาดึงมือเธอมา แพรวคณิตสะดุ้ง หัวใจเต้นแรง รอคอยด้วยความหวังว่าประโยคที่เขากำลังจะพูดกับเธอจะเป็นการบอกรัก คะ หญิงสาวก้มหน้าใบหน้าแดงก่ำ รู้ใช่ไหมว่าทำไมผมถึง
เสียงโทรศัพท์มือถือของศตายุดังขึ้น เป็นสายจากศรีวรรณที่โทรศัพท์ตามลูกชายกลับบ้านด้วยสาเหตุว่าปวดท้องกระทันหันไม่มีใครพาไปโรงพยาบาล ชายหนุ่มตกใจมากรีบบอกแพรวคณิต ผมต้องกลับแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ แม่ผมปวดท้องไม่มีใครพาไปโรงพยาบาล สีหน้าของชายหนุ่มเคร่งเครียดที่บ้านพีระดลมีคนมากมาย แต่แค่คนจะพาเมียคนหนึ่งของเจ้าของบ้านไปโรงพยาบาลก็ยังหาไม่ได้ คุณรีบไปเถอะค่ะ ศตายุไปส่งเธอแล้วรีบร้อนออกไป แต่เมื่อไปถึงแม่กลับไม่ยอมไปโรงพยาบาลบอกว่าดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องแล้วเหรอลูกแม่ดีขึ้นแล้ว แต่เดี๋ยวอาจจะเป็นอีกก็ได้นะครับแม่ไปโรงพยาบาลเถอะ หรือไม่ก็ให้หมอตรวจก่อนดีกว่า ศตายุยังไม่เบาใจกลัวว่าแม่จะอาการหนักขึ้น ไม่เอาลูกแม่ดีขึ้นแล้ว เอาไว้ปวดขึ้นมาอีกคราวนี้แม่จะไม่ดื้อเลย ศรีวรรณอ้อนลูกชายที่ต้องตามตัวเขากลับมาก็เพราะรู้ว่าศตายุไปติดผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ต้องตามตัวเขากลับมาก็เพราะรู้ว่าศตายุไปติดผู้หญิงคนหนึ่งกมลทิพย์เยาะเย้ยถากถางเธอเรื่องนี้อยู่หลายครั้งลูกชายเธอจะถูกผู้หญิงทำให้ตกต่ำไม่ได้กว่าเธอจะเลี้ยงดูเขาให้เติบโตมาเก่งกว่ากวีลูกชายของเมียแต่งอย่างกมลทิพย์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยสักนิดจะให้เขาสูญเสียทุกอย่างไปเพราะผู้หญิงคนเดียวไม่ได้ เธอเคยจนเคยต่ำต้อยมาก่อนจึงไม่ได้คิดดูถูกดูแคลนผู้หญิงคนนั้นแต่เพื่อศตายุแล้วคนเป็นแม่จะต้องกางปีกปกป้อง ตามใจแม่เถอะครับแต่ห้ามโกหกปวดเมื่อไหร่ต้องบอกผม จะลูกแม่สัญญา ศรีวรรณยิ้มรับแล้วนอนหลับตาแต่จับมือลูกชายเอาไว้ ต้นต้องสัญญากับแม่ว่าจะอยู่เป็นเพื่อนไม่ไปไหน ครับผมสัญญา ศรีวรรณยิ้มปลื้มคราวนี้หลับลงไปได้ในเวลาไม่กี่นาที ช่วงเย็นศตายุเข้าไปขลุกในห้องทำงานที่อยู่ติดกับห้องนอนเพื่อทำงานที่ค้างเอาไว้เป็นงานสำคัญที่เขาตั้งอกตั้งใจทำเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ทุกๆคนเห็นว่าเขาขึ้นมายืนบนจุดนี้ได้ด้วยความสามารถไม่ใช่เพราะเป็นลูกชายของพฤกษ์พีรดลเหมือนอย่างที่ใครหลายคนคิด หลังทำงานเสร็จแล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจปิดปากหาวแต่ไม่ลืมส่งข้อความราตรีสวัสดิ์แพรวคณิต หลังจากนั้นจึงกลับเข้าไปนอนหลังเขาหลับไม่นานเปลวเพลิงห้องทำงานของเขาก็กำลังลุกไหม้ควันขาวคลุ้งที่ลอยอ้อยอิงในคราวแรกและพุ่งมาตามช่องว่างมาถึงห้องนอนของเขาทำให้ชายหนุ่มที่กำลังหลับสนิทอยู่สำลักควันจนสะดุ้งตื่นพอเห็นว่ามีควันลอยเข้ามาในห้องก็ตกใจ ไฟไหม้เหรอ ชายหนุ่มถีบผ้าห่มออกแล้วพลุนพลันออกไปจากห้องพอเห็นว่าห้องทำงานของเขากำลังโดนไฟเผาผลาญอยู่ก็แทบจะหยุดหายใจงานทั้งหมดของเขาอยู่ในนั้นศตายุรีบวิ่งไปแต่นึกได้ว่าแม่นอนหลับอยู่อีกห้องหนึ่งจึงละล้าละลังแต่ที่สุดแล้วก็วิ่งไปที่ห้องแม่ ศรีวรรณคลานกระเสือกกระสนลงมาจากเตียงถึงแค่หน้าประตูก็หมดสติ แม่ ชายหนุ่มวิ่งมาช้อนตัวแม่ขึ้นมาอุ้มแต่ไฟลุกไหม้เร็วจนลามมาถึงหน้าประตูเขาวางแม่ลงแล้ววิ่งไปเอาผ้ามาชุบน้ำ ห่อตัวแม่เอาไว้แล้วอุ้มวิ่งฝ่ากองเพลิงออกมาด้านนอกจากนั้นไม่นานเสียงเอะอะโวยวายก็ดังขึ้นทุกคนดูวุ่นวายกันหมดต่างก็ช่วยกันดับไฟ สิตางหูอื้อตาลายไปกับภาพที่เห็นจากที่ณัฐกรบอกเธอว่าไฟจะไหม้แค่ห้องทำงานของศตายุแต่ไฟกลับลามไปทั่วบ้านเธอเห็นศตายุวิ่งฝ่ากองเพลิงออกมาแล้วรถก็แล่นออกไปจากบ้านทุกคนช่วยกันหาน้ำมาดับไฟสายยางที่เปิดมาพร้อมๆกันหลายเส้นทำให้เปลวเพลิงสงบลงได้ หญิงสาวตัวสั่นใจหวิวเหมือนคนจะเป็นลมรีบวิ่งออกไปสมทบกับคนอื่นเจอสาวใช้คนหนึ่งจึงถามขึ้นทั้งที่รู้เรื่องดี เกิดอะไรขึ้น ไฟไหม้ค่ะคุณ คุณศรีวันท่าจะแย่ไม่ได้สติเลยค่ะ อะไรนะ สีตางเสียงสั่นจากที่คิดว่าเรื่องจะเล็กก็กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วพี่ต้นล่ะ เป็นยังไงบ้าง เป็นอะไรไหม อุ้มคุณศรีวันออกมาจากกองไฟคงจะเจ็บค่ะ ตอนที่พวกเราวิ่งมาไฟยังติดอยู่ที่แขนเสื้อเขาเลย สาวใช้รายงาน สิตางเองแม้จะเครียดแค้นพี่ชายต่างแม่คนนี้ แต่ก็เอาแต่ภาวนาให้ทุกคนปลอดภัย พักใหญ่คนบนตึกใหญ่จึงวิ่งมาสมทบ คุณหญิงสกุลตลาสูดยาดมอยู่หลายรอบขณะร้องถาม หลานฉันเป็นยังไงบ้าง ไฟไหม้ขนาดนั้นตายหมดบ้านแล้วมั้งคะคุณแม่ กมลทิพย์ตอบแล้วหัวเราะหยัน เธอก็เป็นอีกคนที่ภาวนา แต่ตรงข้ามกับสิตาง อย่ามาปากเสียแถวนี้นะแม่ทิพย์ ดิฉันพูดความจริง สองแม่ลูกใจบาป เทวดาไม่คุ้มครองหรอกค่ะ เห็นไหมคะ บ้านของเรามีตั้งกี่หลังไม่ไหม้แต่ไปไหม้ที่บ้านมัน คุณหญิงสกุลตลาครั้นจะฟังเสียงลูกสะใภ้พอรู้จากสาวใช้ว่าสตายุรีบร้อนพาศรีวันไปโรงพยาบาล จึงสั่งให้คนขับรถขับออกไป สิตางเดินเข้ามารวมกลุ่มกับคนอื่น ดึงแขนสาวใช้คนหนึ่งมาถามเพื่อความแน่ใจ แป๋ว แน่ใจนะว่าทุกคนปลอดภัย บ้านหลังนี้มีแค่คุณศรีวันกับคุณสตายุ